สี่บาร์เหมือนกัน
ปิดคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
อ่านให้ครูฟังก่อนชัดๆ อ่านเนื้อเพลง ชัดถ้อยชัดคำ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ
ไม่เอาเด็กๆป สี่ไม่เอา
เอาไงครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครแบบแมนๆหน่อย
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใกล้ใคร คือไม่เคย ไม่เคยเรียนอย่างนี้มาก่อนแล้วแบบ เข้าใจไหมครับคือแบบทุกคำทุกคำ มีรอเรือก็ต้องรอเรือมีรอลิงก็ต้องรอลิงมี ตรงไหนเอื้อนก็คือเอื้อนตรงไหนผ่อนเบาก็ผ่อนเบาตรงไหนหนักก็หนักอย่างเงี้ยครับ คือแบบอึดอัดมากครับคือแบบ ยากยากมากแม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอน ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอน แถมไม่เปิดต้อนรับใคร
แม้ใจคุณมีประตู
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอน แถมไม่เปิดต้อนรับใคร จากคนที่ไม่เคยอะไรเลยกับมันไม่ค่อยฟังเพลงก็ไม่ฟังเพลงลูกทุ่งก็ไม่ฟังอยู่แล้วแบบ ร้องเล่นๆก็ไม่เคยร้องอยู่แล้วแล้วแบบ อยู่ดีให้มา ให้มาร้องอย่างนี้เลยก็ โอ้ผมก็สาหัสเหมือนกันกับรักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ
ไม่อยากให้คุณ
ใกล้ใครเน้นตรงนี้ครับ
คือตอนแรก คือแบบยังไงเครียดเลยอะอยู่ในห้องก็เครียดแบบตอนเรียนกับคุณแหม่มก็เครียดว่า
คำแบบ
จะร้องยังไงวะอะไรเงี้ยคือแบบ คือที่คุณแหม่มพูดมาก็รับรับมาครับแล้วแบบบางทีก็ไม่เข้าใจคือแบบ ทฤษฎีได้แต่ปฏิบัติมันยากอย่างเงี้ย
ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่จะเข้าไปอยู่
จะเข้า จะเข้าไปอยู่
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 จะเข้าเข้าเข้าสูง
จะเข้าไปอยู่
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 แม้ใจ แม้ใจคุณมีประตู
แม้ใจคุณมีประตู คือ ไม่รู้จะหัดยังไงก็คือต้องต้องร้องบ่อยๆเอาแล้วนะครับตอนนี้ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงกำลังเครียดกันเลยเหรอ เป็นไงบ้างถึงวิกลูกทุ่งแล้ว
ครับ
ได้ข่าวว่าย้ายถึงวิกนี้
ครับ
อืม
ดีใจครับ
ดีใจใช่ไหมดีใจใช่ไหมจะได้โชว์ลูกทุ่งแล้วนะเป็นไงเกดเคยร้องลูกทุ่งเนี่ย
ดีใจค่ะ
ดีใจใช่ไหมแต่คนอื่นดูท่าทางไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะเออเป็นไงบ้างโตโน่
ชอบครับ
ชอบใช่ไหมฮะร้องเพลงสาวเกาหลีใช่ไหมเออโอเคเดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะ เรื่องเพลงโดเรมีโดเรมีโดเรมีซอนโอ้ยอย่างนี้ไม่มีเพี้ยน เชื่อพี่เชื่อพี่ ไม่มีเพี้ยนโอเคเป็นไงบ้างฤทธิ์ครับ
นี่ครับกำลังหัดเอื้อนอยู่ครับ
หัดเอื้อนอยู่เอื้อนยากใช่ไหม
ยากมากครับ
เพลงก็เนี่ยครับคำชัดๆครับ
อืมอืมอืม
มีลูกเล่นเยอะ
อืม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 ถ้าท่านจะหนักใจกันพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่า เนื่องจากทุกคนเนี่ย ไม่ค่อยถนัดในการร้องลูกทุ่งหรือมีถนัดอยู่น้อยหลายส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ถนัดในการร้องเพลงลูกทุ่งวันนี้พี่จัดคนคนหนึ่งมาให้ ที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการร้องเพลงลูกทุ่ง เดี๋ยวพอมีโอกาสได้เจอเขาปรึกษาอย่างเต็มที่เลยนะนะถามได้อย่างเต็มที่เลยเดี๋ยวพี่จะช่วยถามให้แล้วกันเผื่อมีใครสงสัยอะไรใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งบ้าง
มีเยอะค่ะ
มีเยอะนะอ่ะงั้นเดี๋ยวช่วยๆกันถามนะครับผมพี่เขามีเวลาให้เราไม่เยอะมากนักแต่แต่ว่าเขาอยากจะเจอพวกเราจริงๆเหมือนกันนะอยากจะให้คำแนะนำกับพวกเราเหมือนกันโอเคตามพี่มา ที่ปรึกษาพิเศษครับพี่เอิร์นเดอะสตาร์ครับพี่เอิร์นได้รู้จักน้องๆใช่ไหม
รู้จักค่ะ
นะครับน้องกันน้องฤทธิ์นะครับผมน้องเซนน้องเกดน้องเกรซน้องโตโน่
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นพี่เอิร์นค่ะ ก็ดีใจครับเจอรุ่นพี่เดอะสตาร์
ดีใจมากค่ะเพราะว่าชอบเพลงพี่เขาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะก็ฟังเพลงพี่เขาเยอะอะค่ะชอบเพลงโทรหาครั้งสุดท้ายของพี่เขาอะค่ะ
เคยเห็นใน เอ็ม วี แบบว่าพี่ พี่เขาร้องเพลงเพราะแล้วก็แบบ พี่เขาก็ดังค่ะ ก็ปลื้มค่ะพี่เขาเขาก็สวย
เอาล่ะสัปดาห์นี้น้องๆเขาจะแบบว่าต้องขึ้นเวทีลูกทุ่งกันนี่มีคนที่พอจะเป็นเป็นแล้วเก๋ก็เคยร้องแล้วลูกทุ่งอ่าแต่นี่สี่คนนี่นี่เอ
อื ม <laughs>
ออ่าแต่ว่าทุกคนต้องการคำแนะนำทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อ่าฮะลูกทุ่ง ลูกทุ่งอะไรคือหัวใจสำคัญของลูกทุ่ง
หัวใจสำคัญของลูกทุ่งก็คือการเอื้อนเสียงค่ะ
นั่นแหละปัญหาเลย
ใช่ไหม
นี่คือปัญหา
อืมอืมเอื้อนเสียง
นะคะ ค่ะใช่ค่ะการเอื้อนเสียงของแต่ละเพลงก็จะมีความยากง่ายต่างกันแล้วแต่การเลือกเพลง
อืม
อือฮึมีใครเลือกเพลงอะไรกันบ้างคะ
ของกันหัวใจเรียกหาครับของพี่ก๊อตครับ
การ หัวใจเพลงหาอืม
ของ Rit รักคุณยิ่งกว่าใครครับ
ของ
อ๋อเร็วๆเนาะสนุกสนุก
ของเซนหัวใจยังว่างครับ
หัวใจยังว่าง
หัวใจผมว่างจะไม่อ่
อืม
ของเกดไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ไม่ได้ค่ะ
ะ
อ๋อพี่ตะกแตนเนาะแล้วก็เกส
โดเรมีค่ะ
อ๋อค่ะ
สาวเกาหลีครับ
อ๋อ
สาวเกาหลีมีเสดอ
มันมาเลย
เออเออเออ
ค่ะ ก็สำหรับ เพลงลูกทุ่งนะคะคนที่เลือกเพลงเร็วๆเนี่ยก็เนาะเอาสนุกเข้าว่ากันละกันก็เต็มที่สบายๆค่ะสำหรับเพลงลูกทุ่งเพลงเร็วนี่ก็ ก็ สบายๆไม่มีอะไรแต่ว่าคนที่เลือกเพลงเพลงช้าเนี่ย
อืม
ก็นั่นแหละอย่างที่เอิญบอกเมื่อกี้ก็คงจะเป็นเน้นเรื่องการเอื้อนเสียงการ control เสียงของตัวเองอะค่ะ
อืมอืมอืมสำหรับมือใหม่อะไรเป็นคำแนะนำสำหรับการเอื้อนเสียง
อือหือ ก็ฟังเยอะๆแล้วก็ฝึกบ่อยๆกันละกันนะคะอย่างตอนนี้เราก็ฟัง
สาธิตดูแล้วนะพี่
ต้นฉบับไปแล้วใช่ไหมคะสมมติว่าอย่าง
กัน
กัน
การ ลองร้องสักท่อนหนึ่งก็ได้ค่ะท่อนท่อนฮุกก็ได้
โอ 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 ละเนอ แม่ดอกสาหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ยายหนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
เออ โอเคไหม
โอเคเลย
โอเค
เอ่อสำหรับเพลงนี้นะคะเท่าที่ฟังแล้ว หนักเบาอีกนิดนึงเนาะ
ครับใช่ครับ
น้ำหนักอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่
น้ำหนัก
แบบว่าเอ่อความอ้อนของเสียงอีกนิดนึง
ครับ
ก็น่าก็น่าจะโอเคถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะคะอยู่ในระดับที่ดีมากเลย
อืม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 
เป็นนี่เจอสักท่อนได้ปะ
คนนี้คนนี้เขาร้องมากจบที่นี่
ใช่ไหมคะอ่า
อ่า อ่า
เอาเลยพี่ฤทธิ์
ลิดลิดเลย
หัดเพื่อนอยู่เมื่อกี้เลยครับ
ใช่ไหมครับ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
อืมรักคุณยิ่งกว่าใครเพลงนี้ก็
เขาเขามีเขามีดีเรื่องความทะเลนคนนี้
ใช่ไหมคะนี่แหละใช้ตรงนี้แหละเนาะกับเพลงเพลงนี้นะคะแล้วก็คิดว่า
อ่า
น่าจะโอเคแหละมันมันเพลงเร็วมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรยากสักเท่าไหร่แต่ว่าใช้ในเรื่องของลูกเล่น
การสื่อสาร
ใช่ค่ะ
เหมือนสื่อสารเหมือนที่ส่งสายตามาให้พี่เอิญเมื่อกี้ครับ
ครับ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เนาะ
เออ
อ่า คนต่อไปละครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปเชิญ
ถ้าหากอืม ถ้าหากคุณจองรับรองเมื่อไรเมื่อนั้น
ไปแล้ว
ผมบริการรับใช้ไม่ได้แนงนายมันจะ ยามกินจะป้อนยามร้อนจะผัดให้ คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไหวให้คุณเป็นนายใจผม
อืม
ยังไม่แม่นนะยังไม่แม่น
ค่ะก็
เออสเกลลูกทุ่งใช่ไหม
ค่ะ
สเกลลูกทุ่งก็เป็นมันคนละอย่างกับป๊อปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
เอ่อก็เพลงนี้ ต้องร้องแบบเหมือนเหมือนผู้ชายจีบผู้หญิงอะร้องแบบ ใช่จะจีบผู้หญิงยังไงอะให้ให้ให้เขาหันมาสนใจเราจะร้องไงให้เขาหันมาสนใจเรา อ่ะฮะ ฟังลองฟังเพลงนี้เยอะๆแล้วกันนะคะจริงๆแล้วเพลงนี้มันไม่จำเป็นต้องเอื้อนมากเลย อือหือ
อืม
วันนี้ก็เน้นเรื่องการสื่อสาร
อืมเรื่องการสื่อสาร
เหมือนกัน
ยังเหมือนเหมือนยังไม่ไม่แม่นสเกล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของลูกทุ่งใช่ไหม
อือหือใช่
อ่าฮะอ่าฮะ ติด
ไงก็
ไปดูเรื่องสเกลเยอะ
ใช่ค่ะลองฟังบ่อยๆฟังเยอะๆลองซ้อมเยอะๆเนาะ
ๆอืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกทุ่งใต้บ้างเหรอ
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
อืมก็เล่นเสียงโอเคเลยใช้ได้เลยค่ะแล้วก็น้ำเสียงก็
อ่า
ออกเป็นลูกทุ่งได้ด้วยนะอ่าฮะโอเคเลยค่ะก็เหมือนกันหนักเบาอีกนิดนึง
เบาค่ะ
ค่ะก็น่าจะโอเคแล้วนะคะสำหรับน้องเกดน้องเกดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็
น่าจะโอเคแล้วนะคะสำหรับน้องเกดน้องเกดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพึ่งหนีก็แล้วกัน
อืม ก็ ความคิดนะคะเอ็นว่าเพลงเพลงเร็วนี้ก็จะคล้ายกันคือการการลุกเล่นบนเวทีแล้วก็การสื่อสาร
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เพลงนี้ก็ต้องมีเต้นด้วยใช่ไหม
แน่นอนเลยนะ
บ้างค่ะ
อืม
ค่ะก็ใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์
ต้องต้องเตรียมความฟิตไปพอสมควรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะยืนระยะไม่ไหวนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับทำไมอะไรอ่ะตัวต้องเป็นอะไรตัวต้องเป็นอะไร เออเอาสาวเกาหลี ไหนดิ
เต้นนาน นานงานใดก็งานนั้นต้องมีเรื่องตีกันจากว่าเป็นอีหยัง น้องสาวคนงามเลยเอาแต่ลับตาสั่ง ตกว่างเศร้าอายเลยเมาเป็นอย่างได้แต่ยืนแนมทางเมื่อน้องขึ้นรถเขาไป ครับ
อืมก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้นะครับ
ครับ
ภาษาอีสาน
ใช่ค่ะภาษาอีสานอาจจะยากสักนิดนึงแต่ว่า
นี่ของคนอีสานเขาบอกว่ายากแต่ว่าแต่ว่า เออคนฟังอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเออนี่คือปัญหาต้องทำยังไงดีพี่
ก็จริงๆก็ต้องร้องให้ชัดนะคะ
อือสื่อสารออกไปให้ชัด
ใช่ค่ะสื่อสารไปให้ชัดด้วยอาจจะถ้าภาษายังยังไม่ชัดก็ต้องด้วยท่าทางบนเวที
อืม
ค่ะแต่ว่าก็ ถือว่าก็โอเคอะค่ะ
แล้วแล้วตอนตอนที่ร้องน้องน้องชอบเกาหลีน้องชอบเกาหลีลีเนี่ยร้องไง คือผมทำตรงนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่ผมอยากทำครับ
อยากทำ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องร้องเหมือนพี่พีก็ได้นะถ้าเรามีลูกเล่นอย่างอื่นเราก็ใส่ไปมันอาจจะ โอเคกว่าก็ได้เราเราลองคลิปออกมาดูลองเพลงออกมาดูก็ได้ค่ะ
วิธีการสื่อสารแบบลูกทุ่ง เอ่อมันมันใช้อะไรเป็นหลัก
เออใช้อะไรเป็นหลักคงเป็นคิดว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับเพลงทั่วไปคือเราต้องมีความเข้าใจเพลงก่อน
อืม
ค่ะว่าเพลงสื่อสารออกมายังไงเพลงพูดถึงอะไร อย่างน้องหลายๆคนที่อาจจะ หัวใจยังว่าง
อืม
ก็เหมือนกับ การ หยอกสาวการจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะจีบผู้หญิงสักคนจะจีบยังไงจะใช้ท่าทางจะใช้ เอ่อยังไงสื่อออกไปด้วยเพลงของเรา
อืม
ต้องกลับไปทำการบ้านเยอะๆอะค่ะ
อืม
เหมือนกัน
อืม
สาวเกาหลีก็เหมือนกันค่ะ
อืมจนเพลงช้าๆล่ะ
เพลงช้าๆเอิญว่า ใช้น้ำเสียงค่ะใช้น้ำเสียง ก็อย่างเพลงนี้เขา ขึ้นหัวมามันก็
อืมอืม
ค่อนข้างยากแต่เขาทำได้ดีอยู่แล้ว
อืม
อ่าฮะก็ เอาใจช่วยแล้วกันนะคะ <laughs> ไม่ได้ดีเดี๋ยวเอาใจช่วยค่ะ
อืมอืมตอนนี้น้องๆมีปัญหาอย่างหนึ่งคือแต่ละคนเนี่ยพอขึ้นนี่ตอนซ้อมเนี่ยพอได้เลยเออพอใจเลยเป็นที่พอใจเลยพอขึ้นเวทีปุ๊บสติแตก
ค่ะ สติแตก
เออสติแตกในฐานะที่เป็นเวทีเดียวกันพี่เอิญเคยพี่เอิญเคย
ค่ะ ค่ะ เคยเป็นแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็เอ่อเข้าใจว่า ไม่ถนัดกันเลยรอบรอบนี้ซึ่งเอิญก็ก็เคยเป็นมาเหมือนกันว่าเจอรอบที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดก็
อืม
สลัดความกลัวทิ้งไปค่ะบนเวทีสามนาทีกว่าสี่นาทีทำให้เต็มที่จะผิดจะถูกช่างมัน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด เราถือว่าเราซ้อมมาทั้งอาทิตย์แล้วอะเนาะ
อย่าไปกลัวกับ สิ่งที่มันอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ทำไงให้มันดีที่สุด
ใช่
อืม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  โอเคมีใครมีคำถามไหมครับ
แล้ว
<laughs>
อย่างเพลงหนูนี่คือการแสดงออกเราไม่จำเป็นเราต้องแสดงออกว่าแบบเป็นลูกทุ่งยังไงอะคะ
จริงๆแล้วเออมันไม่จำเป็นจะต้องแสดงออก
เป็นลูกทุ่ง
เป็นลูกทุ่งก็ได้แต่ว่าพี่ว่านะถ้าเป็นพี่พี่จะแสดงออกถึงความเป็นตัวเรามากกว่าแสดงออกวิธีการร้องของเรา
อืม
อย่างถ้าสมมติว่าพี่ร้องเพลงลูกทุ่งถ้าเพลงลูกทุ่งพี่อาจจะเอาเพลงสตริงมาร้องในแบบที่เป็นลูกทุ่งนั่นคือสไตล์ของพี่
อืม อืมอืมอืม นึกออกไหม
คือคำว่าลูกทุ่งเนี่ย คือมันต้องแสดงออกยังไงอะคะหรือว่าเราก็เป็นตัวเราแต่เราแค่ร้องเพลงลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นที่พี่หมายความนะประมาณนั้น
คือถ้าเกิดด้วยความที่ลูกทุ่งมันมีเนื้อหาสาระในแบบลูกทุ่งอยู่แล้ว
ใช่ด้วยด้วยเนื้อเพลงด้วยจังหวะด้วยดนตรีมันเป็นลูกทุ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมถ้าเราเข้าใจเข้าใจเนื้อหาสาระของมันแล้วก็ไปกับดนตรีของมัน
ค่ะ
มันก็เป็นลูกทุ่งได้
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นตัวเราก็ตามอืมฮึอืมฮึเอาล่ะมีอะไรถามไหม ย้ำอีกครั้งครับพี่เอิญจะต้องรีบไปเพราะว่าวันนี้พี่เอิญวางแผงอัลบั้มชุดที่สามนะจ๊ะ
ค่ะ
เอ่ออัลบั้มชื่อชุดว่า
คำขอจากว่าที่คนถูกทิ้งค่ะ
อ่าฮะเอาล่ะเอาแจกเลยนี้แจกเลยใช่ไหม
แจกเลยค่ะแจกเลย
เออเอาครับผมแจกเลยแล้วกันนี่ไปลองฟังดู
ค่ะไปลองฟังดูเป็นแนวเพลงที่เป็นลูกทุ่งโมเดิร์นก็คือลูกทุ่งผสมสตริงนะคะอาจจะฟังไม่ยากเท่าลูกทุ่งแท้ลองฟังดูแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
เอา
สู้สู้สู้
เอาเหลือให้เขาอันหนึงด้วยดีใจจังเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับเอาล่ะเอ่อ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าทุกคนคงจะใช้ช่วงเวลาที่เหลือให้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เหลืออีก สาม วันในการเตรียมตัวนะครับผม พี่รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลายคนที่อยู่ที่นี่ แต่ว่าพี่เชื่อว่า มันไม่ยากเกินไป มันไม่ยากเกินไป ถ้าเราพยายามให้มันพอ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่เอิญด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเอิ ญเดี๋ยวจะไปแฟนทีวีต่อ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะเอาละไป เราลาพี่เอิญกันเลยดีกว่า
ค่ะโชคดีนะคะสู้ๆทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ชอบครับชอบชอบมากกินจะหมดเลยแบ่งเพื่อนกินด้วย ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ